เราอยากพูดคุยให้นานกว่านี้
เออตั้งใจไว้หาสถานที่นู่นนี่นั่นต่อรองให้เหลือเวลางานเยอะ
<laughs> แต่ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างทำให้อ่าทุกอย่างมันค่อนข้างที่กระชับในเวลามากๆนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วย ถ้ามีโอกาสงานหน้าอาจจะงานไหนที่สะดวกทั้งเวลาแล้วก็สถานที่เนี่ยจะชดเชยให้นะครับ จะพูดคุยนานๆเลย นอนน้อยร้อนในบ่อยใช่ครับมันมันแค่ร้อนในเฉยๆมันไม่ถึงกับไม่ไม่ถึงกับเขาเรียกว่าอะไรไม่ถึงกับป่วยแค่แบบร้อนในเบาๆเพราะว่า นอนน้อยพอสมควร ได้นอนหรือยังนอนนอนแล้วครับนอนแล้ว พี่สิงห์ร้องเพลงให้รักปรากฏตัวได้หรือยัง มาอ่าจะเรียกว่าร้อง เอ่อร้องยังไม่ได้ดีกว่าครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วพอถึงท่อนบางเพลงเป็นเพลงค่อนข้างที่จะร้องยากพอสมควรเพราะว่าเสียง อ่าบทจะต่ำก็ต่ำไปเลยบทจะสูงก็สูงปี๊ดไปเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะลากเสียงนาน ก็เลยหายใจไม่ค่อยทันนะครับก็ ขอลองให้มันแบบดีหน่อยอ่ะแล้วเราค่อยเราค่อยเราค่อยหาโอกาสร้องทีเดียวดีกว่าดีกว่าไปร้องแล้วแบบ ไม่อยากไม่อยากร้องแล้วแล้วแล้ว เสียชื่อเสียงต้นฉบับอะครับ
ๆได้ฟังแน่ได้ฟังแน่บอกแค่นี้แหละ
<laughs> แต่ได้ฟังแน่จริงๆเพราะว่าเป็นเพลงหนึ่งที่สิงห์รู้สึกว่าสิงห์ชอบมากเพราะฉะนั้นได้ฟังแน่ครับผม งานหน้าอยากฟังให้รักปรากฏตัวจังเลยอันนี้เหมือน
อ๋อได้ครับเพราะว่างานหน้าอีกสามเดือนนู่นแหละ
<laughs> โอ้
<laughs> ที่เหลือก็มีแต่แฟนมีตกับถ่ายละครนู่นนี่นั่น
ใช่เดี๋ยวช่วงสงกรานต์สิงห์ก็ต้องไปแฟนมีตกับพี่
สอบอีก
พี่เตพี่นิวคริสอะไรเงี้ยครับอ๋อใช่หลังจากกลับมาจากแฟนมีตก็ก็จะเป็นส่ง Final Project ทั้งหมดเลยซึ่ง เอาจริงงานตัดต่อสิงห์ยังไม่ได้เริ่มทำเลย แค่คิดก็โอ้ ซึ่งมั่นใจได้เลยว่าช่วงเนี้ย เพื่อนอดหลับอดนอนกว่าสิงห์พอสมควร นอนน้อยก็มีมีปั่นงานเดี่ยวที่ต้องส่งนะครับผมแล้วก็มีงานตัดต่อที่กำลังทำอยู่แต่ว่า ด้วยความที่เอาเมมเพื่อนมาแล้วเมมเพื่อนมันกล้องคนละรุ่นอะ เราเสียเวลากู้ไฟล์นานมากเพราะว่าเสียบเข้าคอมแล้วด้วยความด้วยความที่เมื่อก่อนอะ กล้องรุ่นสิงห์อะเหมือนกับว่าพอเสียบเมมของตัวเองถ้าที่ไม่ใช่ของตัวเองอะเสียบเข้าไปมันจะเลือกให้ format กับไม่ format เราไปเลือก format ไว้ แล้วพอพอมันเป็นล่าสุดอะมันก็เริ่มแบบ มันไม่ถามแล้วอะมาถึงปุ๊บ format ให้เสร็จสรรพเลย ก็เลยเสียเวลากู้พอสมควรเหมือนกันครับ สู้ๆนะครับพี่สิงโตขอบคุณครับ ถ้าเกิดว่าปิดไฟหน้าเราจะหายเหลืองแต่ว่าหน้าเราก็จะมืดแทนเพราะฉะนั้นเราเปิดไฟ
น่าจะเขียวเพราะว่าเสื้อเขียว
ชวนคุยได้นะครับผมถึงแม้ว่า จะตอบไม่ตรงคำถามสักเท่าไหร่ เมื่อไหร่จะถึงวันพฤหัสบดีคิดถึงพี่เมธคิดถึงพี่เมธแล้วคิดถึงสิ่งไหมครับ ใช่ไหมชุดดีใช่ไหมครับชุดนี้ต้องบอกเลยว่าพี่เจน ให้พี่เจนไปรื้อมา <laughs> หล่อทรงผมวันนี้หล่อมากอ๋อขอบคุณครับเป็นคนที่ พอเปลี่ยนทรงผมอ่ะเราจะไม่ชินกับหน้าตัวเองอ่ะจะไม่ค่อยเซลฟ์ ไปเที่ยวห้องเอ่อไปฮ่องกงได้เที่ยวดิสนีย์ดิสนีย์ไหมคะเราเราจะมีเวลาเที่ยวไหมไม่น่าจะมีนะครับผมน่าจะไม่ได้ไปไหนนะครับผม ถ้าใครที่เล่นสงกรานต์เล่นสงกรานต์อยู่ที่ไทยก็ หรือว่ากลับบ้านหรือว่าไปไหนเนี่ยก็ขอให้คนระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับผม มันเป็นช่วงอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะเจ็ดวันอันตรายใช่ปะอยากให้มีสติในการขับรถหรือว่าไปไหนมาไหนกันด้วยนะครับ เป็นห่วงเด้อ ทำไมพี่สิงห์ต้องทำน้องร้อง คือผมอะ ไม่กล้าอุ้มเด็กอยู่แล้วปกติแล้วนะครับเป็นคนไม่กล้าอุ้มเด็กมากๆยกเว้นว่าแบบจะนั่งอยู่กับพื้นแล้วก็แบบอุ้มน้องที่แบบในระยะแบบเตี้ยๆเพราะว่ากลัวน้องกลัวน้องหลุดมือ ซึ่งก็ไม่เคยมีประสบการณ์ในการแบบ อุ้มเด็กแบบ จริงๆจังๆแบบนั้นมาก่อนเลยเราเราเราก็ไม่กล้าเหมือนกันแต่ว่าเราก็อยากอุ้มนะ ปรากฏว่า เมื่อกี้ในงานพยายามอุ้ม คือแค่แตะตัวน้องอ่ะแล้วน้องรู้ว่าจะจะจะ จะจะสิ่งจะต้องจะจะอุ้มน้องอ่ะ น้องร้องเลยอ่ะน้องร้องแบบจริงจังมากอ่ะรู้สึกว่า
สัญชาตญาณความไม่ปลอดภัย
<laughs> ปลอดภัยไม่โหนี่มั่นใจมากเลยถ้าเกิดว่าอุ้มแบบเมื่อกี้ได้
ก็คือเหมือนถ้าอยู่กับอีนี่ต้องไม่ปลอดภัยแน่ๆอย่างนี้
บอกเลยว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าอุ้มก็คือไม่ร่วงแน่เพราะว่ารัดแบบรัดขาน้องแน่นมากอะไรเงี้ย <laughs> แต่น้อง
นั่นแหละน้องร้องน้องร้องเพราะมึงรัดขาแน่นนี่แหละ
แต่น้องเจ็บไหมอันนั้นไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราเราก็ไม่อยากให้น้องตกไงเรากลัวเรา คือเอาจริงๆเราก็กลัวไงน้องดูบอบบางมากอะไรเงี้ย
หรือว่าน้องเห็นผี
เออจริงๆน้องอาจจะเห็นผีพี่เมธก็เป็นได้นะครับผม
เออแล้วน้องก็กลัวผีหลอกน้องก็ร้อง
แต่จริงๆผีพี่เมธออกออกจะน่ารัก ผมว่าหลายๆคนที่กำลังดูไลฟ์อยู่ก็จะมีความแบบเบะปากเนี่ย
อืม
กลัวอ่าเขาคงไม่กลัวน้องคงไม่กลัวสิงครับกลัวพี่เมธมากกว่าพี่เมธพี่เมธเป็นผีไงครับเพราะงั้นน้องอาจจะกลัวนิดนึง
จะกินข้าวไหมหรือไม่กิน
กินครับเพราะว่ารู้สึกปวดหัวมาก แล้วก็ อยากจะ spoil นิดนึงว่า หลังจาก อี พี นี้เป็นต้นไปเนี่ย อ๋อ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 เฮ้ยมันจะเป็น spoil ปะ
จะรู้ไหมล่ะว่าจะพูดว่าอะไรแล้วถึงจะรู้ว่ามัน spoil หรือไม่ spoil
ไม่จะบอกว่า มีคนหลายมีหลายๆคนบอกว่า ไปอ่านในทวิตมาแล้วมีคนบอกว่าพี่เมธตอนก่อนตายอ่ะ ก็ดูเป็นคนนิ่งๆดูไม่ได้ alert ขนาดนั้นทำไมพอตายเป็นผีแล้วถึง alert จัง
ก็ไม่มีคนคุยด้วยไงไม่มีความสุขไง
ใช่มีมันมีอยู่สองประเด็นนะครับนั่นก็คือหนึ่งความทรงจำก่อนตายพี่เมธหายไป อันนี้คือหนึ่งนะครับผม สองคือพี่เมธอยู่ที่สุสานกับเฮียเจ๋งแล้วก็องุ่นเป็นเวลานานมากนานมากพอสมควร
มันไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ให้ต้องรู้สึกว่าว้าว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 อย่างเงี้ย
ใช่ใช่เพราะงั้นคือพี่เมธก็จะอยู่ในสุสานอย่างเดียวเป็นเวลาหลายสิบปี
อยู่กับสิ่งเดิมๆทุกวันทุกวันก็เบื่อ
พอออกมาจากสุสานก็เลยมีความแบบเหมือนเราโผล่มาในโลกที่ไม่มีอะไรคุ้นเคยเลย ทอย เบาแป๊บ ไม่มีอะไรคุ้นเคยคุ้นตาอีกต่อไปอะไรเงี้ยครับ ที่สำคัญประเด็นสำคัญหลักๆเลยก็คือพี่เมธไม่มีความทรงจำช่วงก่อนตายนะครับผม ก็เลย alert นิดนึงแต่ว่าหลังจากนี้ที่พี่เมธจะฟื้นความทรงจำกลับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยจะ alert เหมือนเดิมไหมอันนี้ไม่รู้ไปไปดูเอาเองไม่บอกด้วยเราจะไม่ spoil มากกว่านี้ เราบอกได้คำเดียวว่าพี่เมธตายแล้วครับ พี่เมธตายแล้ว ถามอะไรมาเราก็จะตอบว่าพี่เมธตายแล้ว
มีคนถามเข้ามาเยอะมากว่า
<coughs> ว่า
จะจบแบบ happy ending หรือเปล่าคะ
พี่เมธตายแล้วครับ <laughs>
พี่เมย์ตายแล้ว
อันนี้เคลียร์ไปหนึ่งประเด็นนะครับว่าทำไมพี่เมธถึง alert ในช่วงที่เป็นผีนะครับ นี้ทุกอย่างทุกอย่างมี background ของตัวละครหมดนะครับ
ใครจะไปรู้ตอนจบโอมอาจจะตายด้วยอุบัติเหตุแล้วก็ไปอยู่ที่สุสานเดียวกันกับสิงห์ก็ได้
อืม พี่เมธตายแล้วครับเราจะไม่ spoil <laughs> พี่เมธ warp เก่งเหรอครับอยากจะบอกว่า ในเรื่องนี้พี่เมธ warp น้อยมากส่วนใหญ่จะเป็นวิ่งตามเขาตลอดไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นผี warp ได้ทำไมไม่ warp อ่าหยุดขยี้ว่าจังหวัดพระจันทร์อยู่ที่ไหน <laughs> คือ get อารมณ์ตอนนั้นไหมครับว่ามันจะมีความตื่นเต้นอยู่ในตัวแล้วก็มีความว่าการแข่งขันมันค่อนข้างที่จะ
ไม่แต่ต่อให้ตื่นเต้นขนาดไหนกูเป็นกูกูก็จะไม่ตอบพระจันทร์นะ
การแข่งขันคือเราตอบอะไรเรานึกอะไรขึ้นมาในหัวแล้วเราตอบไปก่อนไง
พระจันทร์ไม่ได้อยู่ในโลกด้วยซ้ำไงมันไม่น่าจะเป็นประเทศที่อยู่ในโลกได้อะ
ไม่ อ่ะ บางทีเราอาจจะนึกถึงคำว่าจันทบุรีกับ
อ่ะแล้วทำไมไม่ตอบจันทบุรีตอบพระจันทร์ทำไม
กับคำว่าพระอยู่ๆมันก็โผล่ขึ้นมามันก็เลยรวมกันเป็นพระจันทร์อะไรอย่างนี้ โธ่ มันมันคือเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าศัพท์ทางชีววิทยาน่าจะเป็นอ่า
โอ้ยอย่าอ้างอิงอะไรที่มันเป็นแบบว่าความน่าเชื่อถือเลย
ปฏิกิริยารีเฟล็ก มันคือปฏิกิริยา reflex ที่พอถามปุ๊บเราตอบปั๊บเลยอะไรเงี้ย มันคือมันคือมันคือมันจากแบบ สมองเราแบบประมวลผลด้วยความรวดเร็ว จริงปะไม่ใช่ reflex ไม่ใช่สมองนี่ reflex มันคือประสาท เออช่างมันเถอะผม ผมไม่ได้เรียนชีวะมานานแล้ว
ก็บอกแล้วว่าอย่าอ้างอิงอะไรที่มันเป็น
แต่เห็นผมอย่างเงี้ยผม top ชีวะมสี่มห้านะครับ จริงๆเป็นคนที่ top ชีวะแต่ตกฟิสิกส์แล้วก็เคมีงงมาก เป็นคนที่ top ชีวะ มั่นใจมากๆช่วงมสี่จะเรียนเรื่องปฏิกิริยาประสาท axon axon terminal อะไรพวกเนี้ยรู้จักหมด แต่ตอนนี้จำไม่ได้แล้ว อืม เจ็บไหมพี่สิงห์แถเก่งไม่ได้แถครับมันมันคือวิธีการเอาตัวรอดมันมันไม่ได้เรียกว่าแถแต่แค่สีข้างถลอกเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ เมนฉานเป็นคนแถเก่งไม่ได้แถครับเราจะย้ำอีกครั้งว่ามันมันมันไม่ใช่เป็นการแถนะฮะ อ่าอะไรอ่ะ ใช่มีคนบอกว่าพระจันทร์เท่ากับพระนครศรีอยุธยาบวกจันทบุรี มันก็เลยแบบปิ้งขึ้นมาว่าพระจันทร์ครับ
ไปไป ไปอยู่ด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ
<laughs>
สอบแกดแพดชนะเหรอคะลูกได้ที่หนึ่งอันดับของประเทศเหรอ
แกเชื่อมโยง <laughs> อุ้ยแต่ว่า
เชื่อมโยงเก่งเหลือเกิน
รู้สึกว่าเด็กๆรุ่นหลังอะแล้วน้องที่แบบสอบเข้ามหาลัยรุ่นหลังๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควรเลยนะ
เก่งสิจับเชื่อมโยงเยอะแยะเต็มไปหมด
ไม่ใช่
เก่งเหลือเกิน
นอกจากแกดเนี่ยก็ยังมีแบบเรื่องพวกแบบ ได้ข่าวว่ามันจะมีทีอะไรทีแคสอะไรไม่รู้อะรู้สึกเราก็ไม่ได้ตามข่าวขนาดนั้นว่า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 ปัจจุบันต้องสอบอะไรบ้างแต่ช่วงของผมอะมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่าง โอเน็ตกับ เอ่อมีตอนตอนปีผมนะจะมี เจ็ดวิชาแล้วก็โอเน็ตแล้วก็แล้วก็แล้วก็ แกด แพด แกด แพดเนี่ยเป็นอะไรที่เครียดมากนะฮะ เครียดกว่าโอเน็ตสำหรับผมนะเพราะว่าผมมาใช้คะแนน แกด แพด เยอะ แฮชแท็กใหม่คนแถสองพันสิบเก้า ไม่มีใครแถไม่มี พี่เจนอยากกินสเต็ก อ่าจะพูดว่าอะไรดีไอ เราเป็นเก้าวิชารุ่นแรกค่ะพี่สิงห์คือแบบเก้าวิชาผมไม่ทันครับผมหมายถึงว่าผมอ่าช่วงที่ผมสอบมันก็ไม่ไม่ไม่มีถึงเก้าอ่ะมันมีสูงสุดก็น่าจะเจ็ดมั้งครับแล้วก็จะเป็นพวกแพท แพทวิชาตามสายไปซึ่งตอนเราเรียนเราก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เรียนตามสายขนาดนั้นนะ แต่ทำไมตอนสอบสอบตามสายก็ไม่รู้ อ่าสรุปสิ่งรู้แล้วนะครับว่าแฝดเกิดพร้อมกันแล้วก็แฝดสามารถแยกวันกันเกิดได้ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงห้าทุ่มห้าสิบเก้าหรือว่าเที่ยงคืนอะไรเงี้ย ที่นั่นฝนตกไหมคะที่การฝนตกหนักมากเลยค่ะที่นี่ยังไม่ตกนะครับ แต่ว่าช่วงสองสามวันก่อนรู้สึกว่าจะฟ้าครึ้มอยู่หลายวันนะ แต่ก็ไม่ถึงกับตกใช่ปะ
ไม่ก็มีนะมีตกนะแต่ไม่หนัก
เรื่องแฝดสิ่งไม่จำเป็นต้องแก้ครับเพราะว่าจริงๆแฝดสามารถเกิดคนละวันกันได้ก็ห้าทุ่มห้าสิบเก้ากับเที่ยงคืนไงก็คนละวันแล้วกัน ก็คนละวันกันแล้วเห็นปะ อืม แกดได้คะแนนเท่าไหร่เหรอคะ
นี่ เขามาตัดต้นไม้ให้หน้าบ้านดีจังเลย
แกดตอนนั้นแกดเชื่อมโยงผมได้ร้อยห้าสิบเต็มแล้วก็แกดแกดภาษาอังกฤษ แกดภาษาอังกฤษผมรู้สึกว่าได้จะได้ร้อยยี่สิบห้ามั้งครับรวมกันเป็นสองร้อยเจ็ดสิบห้าหรือสองร้อยแปดสิบสิ่งจำไม่ได้แล้วว่าว่าตัวเองอยู่ได้ได้อยู่ประมาณไหนแต่ว่าเพื่อนที่เก่งๆได้สามร้อยเต็มกันเลย แกดแพดไอ้แกดตัวแกดเนี่ยเชื่อมโยงกับภาษาอังกฤษนะ เพื่อนจะได้สามร้อยเต็มกันเลยถ้าเกิดว่าคนที่เก่งๆเลยแต่ว่าสิ่งอะอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบห้าหรือสองร้อยแปดสิบสิ่งจำไม่ได้แล้วเพราะว่ามันก็ผ่านมาหลายปีพอสมควรแล้ว สมัยนั้นเป็นสมัยที่รู้สึกว่าตัวเองอะ แน่นเรื่องภาษาอังกฤษแล้วก็แน่นเรื่องแกรมมามากพอสมควรเลย
โทรไลน์
มั่นใจมากๆ
กดโทรไลน์ให้เคสหน่อยดิหาเพชรหน่อย
สักครู่นะครับ ถามว่าเพชรกินข้าวไหมเหรอ
อืม
ขอเวลา
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวคุยเอง
ขอเวลาสองสองสองนาทีแป๊บหนึ่งฮะ เพชรใช้ ชื่ออะไรวะอ๋อ
นั่นแหละ
ปีผมอ่ะด้วยความที่มันค่อนข้างใช้คะแนนแกดเยอะมากแล้วเราเราเราก็ ตัวเองเป็นคนที่โฟกัสในการใช้
ฮัลโหลเธอ เธอจะกินสเต็กไหม
เข้าคณะที่ใช้แกดเยอะเพราะฉะนั้นช่วงนั้นเป็นช่วงที่
รีบลงมารีบลงมา
โฟกัสกับกับคะแนนภาษาอังกฤษกับคะแนนแกดเชื่อมโยงอะไรพวกนี้เยอะมากพอสมควรครับผม
อยู่หน้าคอนโด
สองร้อยเจ็ดสิบห้านี่ไม่ได้ว่าเก่งนะครับในตอนนั้นน่ะ แค่รู้สึกว่า ถ้าจะเอาเก่งถ้าจะเอาดีกว่านี้ถ้าจะเอาได้ชัวร์ก็ต้องแบบได้ประมาณนั้นขึ้นไป ซึ่งถามว่าผิดหวังไหมก็ไม่ผิดหวังนะก็รู้สึกว่าที่ตัวเองอ่านไปมันก็ออกข้อสอบตรงเยอะพอสมควรเหมือนกัน โอเน็ตอยู่ที่แปดสิบเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ครับภาษาอังกฤษ
สมัยนี้ไม่มีโอเน็ตเอเน็ตอะไรโอท็อปอะไรอย่างงี้ไม่มีเลย
โอเน็ตเอเน็ตโอท็อปอะไร
อ่ะจริงๆสมัยนี้ตอนเรียนเป็นเอนทานอย่างเดียวเลย ก็คือมีสอบตรงกับเอนทานอยู่สองอย่าง
สมัยพี่ใช่ปะ
ใช่
อืม
อีเลว
พูดเรื่องสอบมาเข้ามหาวิทยาลัยแล้วหนูเครียดจริงๆแล้วไม่อยากให้เครียดขนาดนั้นนะครับ
งั้นไปพูดเรื่องกินสิจะได้ไม่เครียด
<laughs> จริงๆอ๋อถ้าเกิดถ้างั้นก็ขออนุญาตเอาพื้นที่ตรงนี้ในการให้กำลังใจน้องๆหลายคนที่กำลังอยู่ในช่วงสอบเข้ามหาวิทยาลัยหรือว่ากำลัง เตรียมสอบหรือว่ากำลังพยายามเพื่ออนาคตตัวเองอยู่นะครับก็
หรือว่ากำลังดูไลฟ์อยู่นะคะ
เออถ้าเกิดเตรียมสอบเราดูไลฟ์ไปเลย
ก็ไปอ่านหนังสือมา
<laughs> ไม่ก็ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเรารู้สึกว่าช่วงนั้นเราก็เครียดมากพอสมควรเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเป็นสิ่งที่ค่อนข้างช่วงเวลาช่วงระยะเวลาที่คาบเกี่ยวกับ กับ อนาคตของตัวเองอ่ะ ก็อยากให้ตัวเอง ขอแค่ช่วงนี้ละกันในการทุ่มเททุ่มเทนิดนึงทุ่มเทในการอ่านหนังสือหรือทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะครับผมแบบฝึกหัดข้อสอบเก่าเนี่ยช่วยได้เยอะมากเลย สิงไม่ใช่คนเก่งแต่ว่าสิงอะช่วงนั้นก็ทำแบบแบบทดสอบเก่าๆของปีก่อนๆเยอะมาก ถ้าอาจจะแย่หน่อยถ้าเกิดว่าเจอข้อสอบใหม่ๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเวลาเราทำข้อสอบเก่าๆเยอะเนี่ยต่อให้เจอข้อสอบใหม่ยังไงเนี่ยเราก็ยังรู้แนวว่าเขาจะออกประมาณไหนอยู่ดีนะครับผม เป็นคนพูดมากเหมือนกันเนาะ
แต่ถ้าไปทำข้อสอบเก่าปีพี่อ่ะก็คือไม่ช่วยอะไรนะ
เก่าไป
เพราะว่าเปลี่ยนรูปแบบการเรียนหมดแล้ว
อ่ามันมันบางที เราก็ดูในช่วงห้าปีแล้วครับผม
ในระยะเวลาห้าปีเออช่วงระยะเวลาห้าปี
สาระไม่ได้มาเต็มเราแค่รู้สึกว่าเออมันคงเป็นช่วงช่วงนี้พอดีที่น้องกำลังสอบเข้ามหาลัยนะครับ อ๋อที่สำคัญคือ เลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับผมหลายๆคนอาจจะมองว่าคณะเนี้ยโอเคกับเราแล้วแต่ว่าอยากให้น้องโฟกัสดีๆบางบางสิ่งบางอย่างอ่ะเราชอบเรียนก็จริงเราชอบเราชอบกับเรารักที่จะทำมันไม่เหมือนกันนะครับ ลองลองนึกสภาพดูเช่นอย่างผมเนี่ย hobby ผมคือการถ่ายรูปถ่ายรูปเลยนะ แค่ถ่ายรูปนะในเรื่องถ่ายรูปอย่างเดียวแต่ว่าถ้าถามตัวเองอีกครั้งว่าถ้าในอนาคตเราต้องไปถ่ายรูปเป็นงานงานประจำอ่ะ แล้วจะต้องมี brief จากลูกค้าหรือว่าอะไรที่แบบว่าโฟกัสมาตรงๆว่าเราต้องทำอยู่ในกรอบ หรือว่าต้องทำทุกต้องถ่ายรูปแบบนี้ทุกวัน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 เนี่ย เราจะโอเคกับมันไหมเราก็เลยรู้สึกว่า
ไม่โอเค
จริง ๆแล้วอ่ะเราชอบการถ่ายรูปเป็น hobby เป็นงานอดิเรกเฉยๆไม่ได้ไม่ได้อยากจะทำอาชีพเกี่ยวกับถ่ายรูป เฉพาะรูปนะ แต่ว่าภาพเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ไม่ก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาสั่ง
ใช่ใช่เรารู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเรามาตาม brief เนี้ยเราเราจะรู้สึกว่าความเป็นตัวตนเรามันมันมันลดลง โหดู
ฮะ
โอเค
ก็อยู่ห้องไหม
เพราะฉะนั้นอยากให้อยากให้ลองถามตัวเองดูว่าในสายอาชีพหรือว่าใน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 สิ่งที่ตัวเองเรียนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราต้องทำงานนั้นๆทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยเราจะเราจะมีความรู้สึกยังไงนะครับมันไม่เหมือนกันนะกับการ ที่ เราชอบเราอยากทำเป็นงานอดิเรก เราอาจจะไม่ได้อยากทำงานตรงนี้ทุกวันก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ต่อให้ ต่อให้แบบเข้ามหาลัยไปแล้วแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบเนี่ยมันก็ไม่สายที่จะเบนเข็มอาจจะไปเรียนปอโทหรือว่าอาจจะไปสายอาชีพที่ตรงกันข้ามกับ กับที่ตัวเองเรียนมาก็ได้ขอแค่มีความชอบเท่านั้นเอง เอาง่ายๆก็ขอให้สอบเข้าแล้วก็เรียนให้จบก่อนก็เป็นได้ ก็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 น่าจะง่ายแล้วปะไม่แน่ใจเหมือนกัน สอบเข้ามหาลัย
นี่ยังอยากไปนั่งเรียนใหม่เลยไปเรียนประชาสัมพันธ์ใหม่
จริงๆในบางทีอ่ะบางอย่างที่เรียนเรียนในมหาลัยอ่ะมันเป็นวิชาที่ มันเป็น information หรือว่ามันเป็น มันเป็นวิชาการที่เป็นพื้นฐานที่เราควรจะรู้ แต่ในชีวิตจริงอ่ะเราเอาพวกนั้นน่ะมาประยุกต์ใช้เยอะมากพอสมควรเหมือนกันนะครับบางทีอาจจะไม่ได้แบบ มันอาจจะไม่ได้ตรงตามสิ่งที่เราเรียนเสมอไปเช่นในชีวิตจริงสิ่งอาจจะไม่ได้ใช้แคลคูลัสในการทำงานขนาดนั้นก็ได้นะ แต่สิ่งก็ต้องเรียนไง
อยู่ที่อยู่ที่ว่าจะเข้าที่ไหนด้วยแหละ
อ่าใช่
มันต้องมันต้องรู้ว่าเราจะเข้าที่ไหนแล้วเราถึงตั้งเป้าอันนั้นแล้วก็สอบให้ได้คะแนนเท่ากับที่จะเข้าได้
โอ้โอ้
สาระมีอยู่จริง
เพราะนี่ก็ไม่ได้คะแนนสูงเลยนะแต่ก็เลือกคณะที่มันแบบ โอเคที่เราโอเคแล้วก็มหาลัยที่โอเคมันก็เข้าได้
อ่า หลายๆคนก็ถามมาว่าเออธรรมศาสตร์เข้ายากไหมก็ตอบได้เลยว่าไม่ยากก็ถ้าประตูเปิดก็
อืม
ถ้าเกิดว่า
เดินเข้าไปได้
<laughs> ไม่
<laughs> เดี๋ยว
ไม่มีคณะไหนเข้ายากไม่มีอ่ามหาลัยไหนเข้ายากถ้า
ใช่ถ้าประตูเปิด
เราตั้งใจแล้วก็มีความพยายามนะครับผม
<laughs> แต่ถ้าประตูปิดก็เข้าไม่ได้
อืม อืม เออบางบางครั้งสิงก็รู้สึกว่าสิงก็อยากไปแนะแนวน้องเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็ พูดกันตามตรงว่าเราก็เป็นคนที่
มียี่สิบเต็มถัง
เรียนช้าเออเราก็ซิ่วอ่ะเพราะงั้นเราจะรู้ตัวเองว่า ในสิ่งที่เราต้องการว่า ก่อนหน้านั้นเราเราเรามีความรู้สึกยังไงกับคณะนี้แล้วทำไมถึงซิ่วไปอะไรเงี้ยครับ พื้นฐานบางวิชาเช่นอย่างเศรษฐศาสตร์เนี่ย
อันนั้นมันคือสีของใหม่รถ
อะไรอ๋อ
รถคัน
เศรษฐศาสตร์เนี่ย
สี
ตอนแรกอ่ะสิงไม่ได้เรียนเศรษฐศาสตร์ แบบ แย่เลยนะหมายถึงว่าตอนมัธยมอ่ะสิงเรียนเศรษฐศาสตร์ได้คะแนนดีด้วยเกรดดีด้วย แต่ว่าพอถึงเวลาที่เข้าไปเรียนมหาลัยแล้วเนี่ยมันเจาะลงลึกไปกว่านั้นแล้วถ้าคุณไม่ได้ชอบจริงๆถ้าคุณไม่ได้มีใจรักจริงๆอ่ะมันก็อาจจะยากเกินกว่าที่คุณจะเข้าใจก็ได้อะไรเงี้ย
หืม
ก็อยากจะให้พิจารณากันดีๆเปลี่ยนจะเปลี่ยนอยู่แล้ว
ถ้านี่ไม่ยุให้เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนหรอก อย่ามาตอนนั้นนี่หูเอาไงดีวะนี่บอกไปเลยย้ายไปเรียนมกรุงเทพเลยไปเรียนนิเทศโน่น
โนนี่คือจะเปลี่ยนอยู่แล้วคุยกับพ่อไปตั้งนานแล้ว เสียดายตอนเรียนเศรษฐศาสตร์อยากให้สิงห์เรียนจบก่อนแล้วค่อยไปต่อปอโทปอโทนิเทศต้องบอกก่อนว่าสิงห์อ่ะของเศรษฐศาสตร์อ่ะติดตัววิชาภาคตัวหนึ่งซึ่งมันทำให้วิชาวิชาภาคเนี่ยมันถ้ามันไม่ผ่านตัวนั้นตัวต่อๆมาที่เราเรียนไปทั้งหมดอ่ะมันถือเป็นโมฆะแล้วสิงห์อ่ะไม่ได้ดู อยากให้ทุกคนโฟกัส อ่าที่กำลังเรียนมหาลัยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสเรื่องวิชาภาคด้วยนะครับมันจะมีวิชาบางวิชาที่จะต้องผ่านตัวนี้ก่อนถึงจะเรียนตัวต่อไปได้ถ้าไม่งั้นตัวก่อนถ้าไม่งั้นตัวต่อต่อไปที่เรียนอ่ะมันจะถือเป็นโมฆะ
แล้วแกลงได้ไงวะ
ลงได้ลงได้บางมหาลัยเขาสามารถลงตัวต่อต่อไปได้เช่นแบบเรียนควบกันไปเงี้ย
อ๋อ
หมายหมายถึงในเทอมเดียวอ่ะเรียนควบกันไป
ของเราคือมันแบบถ้าเกิดตัวแรกไม่ผ่านมันก็ไม่ขึ้นให้เลย
อ่ะอันเนี้ยสมมติว่าเทอมเนี้ยเรียนตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวสองควบไปด้วยกันได้แต่ว่าถ้าตัวหนึ่งติด F หรือว่าถ้าคุณ drop ตัวหนึ่งตัวสองก็เป็นโมฆะเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณต้องโฟกัสดีๆว่า ตอนนั้นน่ะคุณเรียนไหวไหมสองตัวที่เป็นวิชาภาคหรือว่าเป็นวิชาโหดวิชาหินอะไรเงี้ยครับ ก็สรุปว่าตอนนั้นน่ะไม่ผ่านวิชาภาค เรียนต่อไปฝืนเรียนต่อไปเกรดก็แย่ลงเรื่อยๆเพราะว่ามันปีสี่แล้วอ่ะมันก็ตัวหารมันเยอะเพราะว่างั้นมันฉุดเกรดเราก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเราจะเริ่มใหม่หรือว่าถ้าเราจะเรียนต่อจริงๆอ่ะ เราไปเริ่มที่มันเป็นสิ่งที่เรารักแล้วก็เป็นเป็นแนวทางที่เรารู้สึกว่าทำเกรดได้ดีจริงๆดีกว่าเพราะงั้นพอถึงมามอกรุงเทพแล้วเรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบก็เลยมาได้จนถึงแบบสามจุด
เท่าไหร่ครับ
สามจุดสาม สามจุดสี่อยู่ประมาณนี้ครับผม
อืม
ที่เงียบไม่ใช่อะไรแป๊บนึงคอแห้ง อ๋อใช่ สิงห์อาจจะเคยพูดย้ำหลายรอบแล้วว่าปีหนึ่งอ่ะเป็นเป็นปีสำคัญในการเก็บเกรดมากเก็บเกรดมากๆลิ้นพันกัน
เกรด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 
เป็นปีสำคัญที่ใช้ในการเก็บเกรดมากๆนะครับเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ย โอเคเทอมหนึ่งบางคนอาจจะใช้เวลาปรับตัวแต่เทอมสองเนี่ยขอนิดนึงขอให้ทุกคนตั้งใจเพราะว่า หลังจากนั้นปีสองปีสามปีสี่ขึ้นมาเนี่ยตัวหารมันจะเริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วการที่จะดึงเกรดขึ้น ศูนย์จุดเท่าไหร่เนี่ยมันก็เริ่มยากขึ้นมาเรื่อยๆแล้วแล้วปีสูงๆไปอ่ะวิชาภาคหรือวิชาอะไรที่มันเจาะลึกลงไปในแต่ละคณะค่อนข้างยากพอสมควรเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ก็เก็บตั้งแต่ปีหนึ่งเลยนะครับ นั่นคือประเด็นหนึ่งที่สิงห์เคยบอกโอมไปว่าทำไมปีหนึ่งไม่ทำเกรดให้ดีๆ แล้วโอมก็ขาดสอบ
อ่ะก็ F สิครับ
ไม่ของน้องน้องยังตามสอบทีหลังได้
ปีสามคือนรก
ฮะ
ปีสามคือนรก
เออใช่ตอนนี้ผมอยู่ปีสามผมบอกเลยว่าปีสามเทอมหนึ่งเทอมสองมันเป็นปีที่แบบเหนื่อยมากไม่ว่าจะมหาลัยไหน
ที่ เหมือนอารมณ์แบบเรียนเรียนทุกอย่างในปีสาม
อ่าทุกอย่างเราจะมายัดอยู่ตรงปีสามเทอมสองอยู่ประมาณนี้ครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ปีสามเทอมสอง รอวันที่พี่สิงห์เรียนจบนะคะขอบคุณนะครับอีกไม่นาน ใช้เวลาไม่นานหรอแต่ว่าแต่ว่าเพื่อนนี่เป็น manager กันหมดแล้วนะ เพื่อนคืออยู่ในระดับ manager กันไปแล้ว จริงปีสามเทอมสองหลายๆคนเอาแค่ปีสามมาหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่าท้อนะท้อมากๆเลยอะกับการเรียนอะ ก็เป็นกำลังใจให้ละกันเพราะว่าเออมันก็ท้อจริงแหละแต่พอผ่าน ด้วยความที่เรียนปีสามมารอบนี้เป็นรอบที่สองอะ รู้เลยว่าว่าว่ามันเหนื่อยมากจริงๆเพราะฉะนั้นอยากจะเป็นกำลังใจให้สำหรับใครที่เรียนอยู่ปีสามอยู่นะครับเพราะว่า มันเหนื่อยแต่ว่าถ้าผ่านไปได้มันจะภูมิใจมากเลยแล้วก็รู้สึกว่า ถ้าเราเคลียร์ของปีสามพวกวิชายากๆได้แล้วเนี่ยปีสี่วงเล็บในบางมหาลัยหรือว่าในบางคณะก็คุณก็อาจจะง่ายขึ้นแล้วก็สบายมากขึ้นถ้าคุณจัดตารางในการลงทะเบียนเรียนดีๆนะครับ
ช่วงแนะแนว
อืมเป็นช่วงแนะแนวก็เห็นน้องถามคนเข้ามาเยอะมากเลยว่าแบบช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ สอบเข้าเอยแล้วก็แบบ
อ๋อสอบ
เรียนแบบมหาลัยเอยอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้จะพูดถึงเรื่องอะไรเราก็เลยพูดพูดถึงเรื่องการเรียนละกัน เผื่ออาจจะช่วยอะไรได้บ้างเพราะว่า ในฐานะผู้อาวุโสแล้วก็ผู้มีประสบการณ์ในการซิ่วมาก่อน มั่นใจว่า คงพูดแนะแนวทางน้องได้ในระดับหนึ่งแหละ เพราะว่าเรามีประสบการณ์จริงๆ พี่สิงห์เตรียมตัวยังไงกับการสอบเข้าสวนกุหลาบคะ ตอนนั้นรู้สึกว่า อันแนวข้อสอบครับ แนวข้อสอบนี่สำคัญมาก เช่น ข้อสอบย้อนหลัง สามถึงสี่ ปี ข้อสอบ อ่ะถึงห้าปีเลยละกัน การทำแนวข้อสอบเยอะๆ ช่วยได้มาก ช่วยได้มากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะครับ การเห็นโจทย์เก่าๆอ่ะ บางทีมันทำให้เราทำข้อสอบได้ไวขึ้น บางคนทำข้อสอบได้ แต่ว่าทำข้อสอบไม่ทัน มีนะ มีเยอะด้วย ทำได้นะ แต่ทำไม่ทัน ก็อาศัยจากการที่ ที่ที่ทำบ่อยๆ แล้วมันจะไวขึ้น ไวขึ้น ไวขึ้น ทุกอย่างครับ ใช้ความเคยชิน ใช้ความคุ้นเคย ง่ายๆเลย แค่แค่การพูดเนี่ย เมื่อก่อนตอนสมัยแรกๆที่สิงห์ทำงานตรงเนี้ย สิงห์ก็พูดไม่ได้ หลายๆคนคงน่าจะรู้ ถูกปะทุกวันนี้สิงห์ก็พูด พูดแบบ พูดจนหมาเบื่อ พูดพูดจนแบบ เคยพูดจนแมวพี่เจนแบบหลับอะที่ตอนนั้นไปแต่งหน้า พูดจนแมวพี่เจนอะหลับไปเลยอะ
พูดจนหมาเบื่อ
<laughs> Want to learn Want to learn Thai right now อ่ะอ่า จะบอกว่าไงที
จะบอกว่าถึงแล้วแล้วค่ะ
อ๋อ โอเค ไม่ไม่สำคัญว่าคุณจะใช้เวลากี่ปีในการเรียนให้จบนะครับผม เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะเรียนจบไม่จบ ความพยายามเราอยู่ตรงไหน ยังไงก็จบ
ความพยายามอยู่ที่ไหน
แน่นอน
ความพยายามอยู่ที่นั่น
อืมใช่
ถูกไหม ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่นแหละ
ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ เป็นเป็นเป็นคำที่แม่สิงห์เนี่ยเคยบอกไว้ตลอดเวลาว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น อ่า ใช้ได้ใช้ได้จริง
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นสำเร็จไหมอีกเรื่องหนึ่ง
ตลก ตลกใหญ่ละ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวสิงห์จะขออันนี้ เอ้า ขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะครับ โอ้ย แล้วก็อย่างที่บอกนะครับในถ้างานหน้าเดี๋ยวจะขอชดเชยของวันนี้นะครับ ในการพบปะพูดคุยกันหลังจากเลิกงาน วันนี้ขอไปกินข้าวก่อนนะครับ
ขาวจุ้ง
ทุกคน ทุกคนกลับดีๆนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขในช่วงสงกรานต์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย